วันนี้ผมก็จะมา ทำสีนะครับ เจ้าบังโซ่ตัวนี้นะครับนี่ครับเจ้าบังโซ่ตัวนี้นะครับ เป็นของเวฟ100นะครับเวฟ100S นะครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะทำการขัดก่อนนะครับ นี่ครับเป็นสนิมนะครับ อันนี้ผมเคยปัดเงาแล้วนะครับนี่ครับแต่ว่าสนิมเคลอะเลยนะครับตัวนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาทำสีบรอนซ์นะครับ นี่ครับวันนี้ผมจะทำสีบรอนซ์นะครับ เดี๋ยว เราต้องขัดก่อนนะครับนี่ครับผมได้เตรียมกระดาษทรายไว้แล้วนะครับ กระดาษทรายนะครับที่ผมใช้นะครับเบอร์ 360 นะครับนี่ครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไม่ต้องรองพื้นนะครับ เราลงสีบรอนซ์เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาขัดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนขัดเสร็จกันเลยนะครับสักครู่นะครับ ครับอันนี้ผมก็ขัดได้ไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ นี่ครับก็ ชิ้นงานเรียบขึ้นนะครับสนิมก็ยังมีบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำกันนะครับ แล้วก็ขัดต่ออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราล้างน้ำกันก่อนนะครับ ยังมีสนิมอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราต้องขัด อีกนิดนึงนะครับ ขัดไว้ขัดแล้วก็ตากแดดเอาไว้ให้แห้งนะครับ แล้วก็ทำสีนะครับ อันนี้เราล้างพวกฝุ่นพวก คราบสนิมก่อนนะครับ เดี๋ยวขัดต่ออีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้เราขัดแบบน้ำเลยนะครับ ขัดแบบเปียกนะครับอันนี้นะครับ ขัดแล้วก็เราล้างไปด้วยนะครับ อันนี้ก็แบบนี้ก็จะดีนะครับผมว่า ชิ้นงานจะได้สะอาดนะครับ ตากแดดไว้ให้แห้งนะครับเวลาพ่นสีสีจะได้ออกมาเนียนๆนะครับ แต่ว่าผมพ่นสีไม่ค่อยเก่งครับ
Oh no!
ผมมีน้ำยาลอกสีนะครับแต่ว่าผมขี้เกียจนะครับผมเลือกวิธีการขัดเอาดีกว่านะครับ เพราะว่าผมมีกระดาษทรายอยู่หลายแผ่นนะครับ นี่เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทำนะครับก็ลองทำตามดูได้นะครับว่างๆนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ โอเคได้แล้วนะครับแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวเรานำไปตากแดดนะครับ มันไม่ค่อยมีแดดแล้วนะครับตอนนี้เวลา 4 โมงเย็นนะครับ นี่ครับเราก็ตากไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งตากแดดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาทำสีกันนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ตากชิ้นงานไว้แล้วนะครับนี่ครับ ผมก็ได้เตรียมชิ้นงานไว้นะครับก็คือวางไว้แนวนี้เลยนะครับ วางไว้แนวนี้นะครับมันจะได้พ่นง่ายนะครับไม่ล้มนะครับ ด้านล่างผมก็ตอกตะปูเอาไว้นะครับนี่ครับ เพื่อไม่ให้มันล้มนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ และอันนี้ก็คือสีที่ผมจะใช้นะครับ นี่ครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ มองเห็นนะครับ สักครู่นะครับกล้องมันไม่โฟกัสนะครับ นี่ครับสีที่ผมจะใช้นะครับเป็นสีเลแลนนะครับ เลแลนนะครับเป็นสีสเปรย์สำหรับพ่นมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะพ่นพวกรถโมเดลนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับเป็นเบอร์สีนะครับ L17 นะครับเป็นสีบรอนซ์นะครับบรอนซ์อลลอยนะครับ ก็คือสีที่เหมือนกับพ่นประตูเหล็กเป็นก็จะออกเป็นสีบรอนซ์นะครับ เหมือนสีพวกเหล็กอลลอยนะครับประมาณนั้นนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามา ลองพ่นกันเลยนะครับ เขย่ากระป๋องก่อนนะครับ ครับเรามาพ่นกันเลยนะครับหลังจากเขย่ากระป๋องสีไป5 นาทีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาพ่นบางๆกันก่อนนะครับรอบแรกนะครับ พ่นบางๆเราจะพ่นสัก3 รอบนะครับรอบที่3เก็บงานนิดหน่อยนะครับ เรามาพ่นกันเลย นี่เราพ่นบางๆไว้ก่อนนะครับชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวมาพ่นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ วันนี้ มีลมนะครับถ้าลมพัดนี่มันไม่ค่อย work นะครับ ครับตอนนี้เราก็มาพ่นเก็บงานนะครับรอบ3นะครับ ไม่ต้องสวยนะครับเอาแค่ พอดูได้ก็พอนะครับเพราะว่าผมพ่นไม่ค่อยเก่งนะครับพอจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้นะครับเวลาอยู่ ว่างๆนะครับเผื่อว่าใครอยากจะทำนะครับ อันนี้เรามาพ่นเก็บงานรอบ3นะครับ รอบ3รอบ3ตอนนี้ลมเริ่มมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้แดดไม่ค่อยมีแล้วนะครับ มาเก็บสีรอบ3ครับ นี่ครับตอนนี้ครับพ่นรอบ3เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับดีกว่าสีสนิมเยอะนะครับ นี่ครับดูเลยครับ พ่นไม่ค่อยเก่งนะครับก็ พอดูได้นะครับสีตัวนี้ก็โอเคนะครับ พ่นง่ายดีนะครับแต่ว่าวันนี้ลมแรงไปหน่อยนะครับ นี่ครับ2ชิ้นบนล่างก็ได้ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ จะรีวิวสินค้าหรือว่าทำอะไรนะครับกดติดตามไว้ได้เลยนะครับบางทีไม่มีสินค้าให้รีวิวผมก็ ทำสีนะครับชิ้นงานรถนะครับ ของตัวเองนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับมันคงไม่เหมือน ของซื้อใหม่ 100% นะครับแต่ก็มันดีกว่าเป็นสนิมนะครับ นี่ครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ